นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่หนึ่งร้อยสิบสาม กระสุนสังหาร มนุษย์เหล็กหลีกไป ในช่วงเวลาที่ฮวางซางสัมผัสถึงภัยคุกคามอันรุนแรงนี้ ดูเหมือนผู้มีพลังเหนือมนุษย์พี่น้องฝาแฝดที่มีพลังในการควบคุมธาตุไฟอันแข็งแกร่งนั้นได้รับการเพิ่มพลังที่สมบูรณ์แบบแล้ว มันจึงได้ตะโกนบอกมนุษย์เหล็กที่ถือโล่เหล็กขนาดใหญ่คอยป้องกันอยู่ อืม เมื่อได้ยินเสียงตะโกนพร้อมกันของผู้มีพลังเหนือมนุษย์สองพี่น้องคู่นั้น มนุษย์เหล็กคนนั้นก็ถือโล่เหล็กเดินออกไปอย่างว่าง่าย ทำให้ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้าของฮวางซางอีกครั้ง มีเพียงสิ่งเดียวที่แตกต่างจากก่อนหน้านั้นก็คือ ในเวลานี้ เปลวไฟที่ลุกโชนอยู่บนร่างกายของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง ส่วนอุณหภูมิที่แผ่ออกมานั้นก็ยิ่งขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ต่อให้อยู่ในระยะห่างไกลมากก็ตามแต่ฮวางซางก็ยังคงสัมผัสได้ถึงคลื่นความร้อนกลุ่มหนึ่งแผ่ขยายออกมา ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังภายในร่างกายของพี่น้องฝาแฝดคู่นั้น ที่มีพลังคลุ้มคลั่งขึ้นเรื่อยๆน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆคล้ายกับภูเขาไฟสองลูกที่กำลังพร้อมจะระเบิดออกมายังไงอย่างนั้น ความรู้สึกที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนี้ทำให้ฮวางซางเหนี่ยวไกปืนออกไปอย่างไม่ลังเลและโจมตีใส่พี่น้องฝาแฝดที่ปรากฏตัวออกมาคู่นั้นทันที แต่ทว่าในเวลานี้ พลังของผู้มีพลังเหนือมนุษย์สองพี่น้องได้ผ่านการสะสมพลังมาเรื่อยๆจนสร้างความน่ากลัวอย่างถึงขีดสุด ต่อให้ไม่มีการป้องกันของมนุษย์เหล็กคนนั้นก็ตาม หลังจากที่กระสุนเปลวเพลิงที่มีอานุภาพเจาะเกราะได้ที่ยิงออกไป เมื่อกระสุนได้ยิงใส่ตัวของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้น กลับถูกเปลวไฟสีทองบนตัวของพวกเขาขัดขวางไว้ จากนั้นก็ถูกหลอมจนกลายเป็นของเหลวสีเงินไหลรินลงสู่พื้นดินทันที แต่ในเวลาเดียวกัน เปลวไฟที่อยู่บนตัวของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นก็ได้ถูกยิงใส่จนเกิดสภาวะเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวหม่นหมอง คล้ายกับว่ามันกำลังเสื่อมพลังลง <laughs> ไม่มีประโยชน์หรอก อัศวินเปลวเพลิงของพวกเราสามารถดูดซับพลังจากภายนอกมาใช้เพื่อตัวเองได้ ยังไง นายก็ยิงทะลุอัศวินเปลวเพลิงของพวกเราไม่ได้หรอก สุดท้ายพลังกระสุนเหล่านี้ของนาย มันก็จะมาช่วยเสริมพลังของพวกเราอยู่ดี <laughs> ดังนั้นนายควรเลิกดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์เถอะ วินาทีที่กระสุนของนายหมดลง นั่นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของนายต้องสิ้นสุดลงเช่นกัน พวกเราจะใช้เปลวเพลิงไฟแผดเผาร่างกายและจิตวิญญาณของนายได้หมดสิ้น ในขณะที่ฮวางซางกำลังคิดหาวิธีการโจมตีพวกเขาให้ได้ประสิทธิภาพอยู่นั้น ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองก็ส่งเสียงขึ้นมาพร้อมกัน จากนั้นก็หัวเราะเสียงดังโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนี้ ดวงตาของฮวางซางก็ฉายแววจริงจังขึ้นมาทันใด จากนั้นก็หยุดการยิงโจมตี ผลลัพธ์ก็คือ หลังจากที่เขาหยุดยิงโจมตีแล้ว เปลวไฟบนร่างกายของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นก็ยิ่งลุกโชนอย่างบ้าคลั่งขึ้นมาใหม่อีกครั้ง จนกระทั่งอานุภาพของเปลวไฟและพลังก็แข็งแกร่งมากกว่าก่อนหน้านั้นอยู่ไม่น้อย เห็นได้ชัดว่า เรื่องที่พวกเขาพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง แต่หลังจากที่รับรู้ถึงเรื่องนี้ฮวางซางกลับสูดลมหายใจเข้าลึกๆหลังจากนั้นก็เหนี่ยวไกปืนออกไปอย่างต่อเนื่องกราดยิงใส่ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นโดยตรง <laughs> ดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์ ก็ดี นายจะได้ตายอย่างยินยอมพร้อมใจ เมื่อเห็นฮวางซางยิงโจมตีอีกครั้ง ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นก็ชะงักไปก่อนเล็กน้อย หลังจากนั้นกลับหัวเราะอย่างเย็นชาไร้ความหมายออกมา ถึงยังไง อัตราความเร็วของกระสุนปืนกลที่ยิงออกมานั้นก็รวดเร็วมากอยู่แล้ว อีกไม่นาน เมื่อกระสุนปืนกลหมดลง ถึงตอนนั้น ก็จะเป็นเวลาตายของเจ้าหมอนี่ ดิ้นรนอย่างน่าตลกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ในขณะที่ฮวางซางมองไปยังใบหน้าที่ดุร้ายของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นฮวางซางกลับหัวเราะออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้น กระสุนที่ได้แหวกผ่านอากาศไป ในระหว่างที่เปลวไฟบนร่างกายของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนี้ถูกบีบบังคับจนเสื่อมพลังลงนั้น สายตาของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม ก่อนจะตะโกนออกไป ไปลีมิงยู หลังจากที่เสียงตะโกนของฮวางซางดังขึ้น เสียงปืนอันรุนแรงก็ดังก้องอย่างฉับพลัน หลังจากนั้น ลำแสงสีทองที่ส่องแสงแวววาวก็ได้ยิงโจมตีลงมาจากป้อมปราการที่อยู่ด้านข้างอย่างรวดเร็ว และมันก็ตัดผ่านช่องว่างของอากาศเข้ามา ในพริบตาเดียว ก็มาถึงด้านหน้าของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้น สุดท้าย ก็ระเบิดใส่หัวของผู้มีพลังเหนือมนุษย์คนหนึ่งอย่างโหดเหี้ยม ไปหลี่หมิงอยู่ ในที่สุด มือสังหารที่ควางซางให้หลบซ่อนตัวคนนี้ก็ได้ลงมือสักที ถึงแม้ว่าพลังการป้องกันจากเปลวไฟบนตัวของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นจะแข็งแกร่งมาก จนกระทั่งสามารถขัดขวางกระสุนของปืนกลที่ยิงเข้ามาได้อย่างง่ายดายก็ตาม แต่ประเด็นก็คือ อานุภาพของการยิงปืนในครั้งนี้นั้น ได้ผ่านการสะสมพลังมายาวนานจากพลังของไปหลี่หมิงอยู่ มันจึงมีพลังการทำลายล้างมากกว่าเป็นสิบเท่าของปืนกลที่ควางซางกราดยิงมา ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น เสียงระเบิดอย่างรุนแรงก็ดังขึ้น กระสุนที่ถูกโอบล้อมด้วยลำแสงสีทองลูกนั้นก็ถูกเปลวไฟเหล่านั้นขัดขวางไว้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น จากนั้น มันก็หมุนควงสว่านอย่างรวดเร็ว ทะลุชั้นเปลวไฟเข้าไป จากนั้นก็ยิงใส่หัวของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ผมม่วงคนนั้นอย่างโหดเหี้ยม เดิมทีผู้มีพลังเหนือมนุษย์สายธาตุไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งแต่อย่างใด ดังนั้นในเวลานี้ เมื่อไม่มีการป้องกันของเปลวไฟ หัวของชายหนุ่มผมม่วงคนนั้นก็ระเบิดออกมาราวกับแตงโมที่ถูกล้อรถยนต์ทับยังไงอย่างนั้น เลือดสดและมันสมองจำนวนมากได้พุ่งกระจายออกไปทั่วทิศทาง จากนั้นก็ถูกเปลวไฟที่ลุกโชนนั้นแผดเผาอย่างรวดเร็วจนไม่เหลือซาก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่สุด ต้องเข้าใจก่อนว่า ภายในร่างกายของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนี้ได้มีการสะสมพลังของเปลวเพลิงที่น่ากลัวถึงขีดสุดเอาไว้ เพียงแค่พวกเขาควบคุมสะกดกลั้นมันเอาไว้เท่านั้น แต่ในเวลานี้ ชายหนุ่มผมม่วงคนนั้นก็ถูกไปหลี่หมิงอยู่ระเบิดหัวด้วยปืนไปแล้วอย่างกระทันหัน ดังนั้น พลังที่สะสมเอาไว้เป็นเวลานานภายในร่างกายของเขาก็ไร้การควบคุมในทันที มันจึงได้ระเบิดออกมาอย่างฉับพลัน และในเวลาเดียวกัน หลังจากที่กระสุนของไปหลี่หมิงอยู่ได้ยิงระเบิดใส่ชายหนุ่มผมม่วงคนนั้นแล้ว เขาก็ยังได้ยิงกระสุนใส่ชายหนุ่มผมแดงอีกคนอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะถูกเปลวไฟชั้นนั้นขัดขวางไว้ก็ตาม แต่มันก็แทบจะทะลุผ่านเข้าไปในเปลวไฟชั้นนั้นจนเกือบจะทำร้ายชายหนุ่มผู้นั้นได้เลยทีเดียว หลังจากนั้น พลังอันบ้าคลั่งที่ระเบิดออกมาจากภายในร่างกายของชายหนุ่มผมม่วงคนนั้นก็ได้ระเบิดแตกออกอย่างรุนแรง เปลวไฟที่ทั้งน่ากลัวและทั้งลุกโชนกลุ่มนั้นก็ได้ทะลักออกมาจากซากศพไร้หัวของชายหนุ่มผมม่วง ไม่เพียงแต่จะฉีกร่างของชายผมม่วงคนนั้นแล้ว ยังระเบิดใส่ตัวของชายหนุ่มผมแดงอย่างหนักหน่วงอีกด้วย จนกลืนร่างทั้งร่างหายไปโดยสิ้นเชิง เห็นได้ชัดว่าพลังเปลวเพลิงที่น่ากลัวนี้ได้เกินขีดจำกัดของพลังการป้องกันของชายหนุ่มผมแดงคนนั้นแล้ว ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น เขาจึงถูกเปลวไฟนี้กลืนกินหายไปอย่างสิ้นเชิง เป็นเวลาเดียวกับที่พลังภายในร่างกายของเขาก็ได้ระเบิดออกมาพร้อมกันด้วย สุดท้ายก็กลายเป็นระเบิดอันน่ากลัวที่ดังกึกก้องขึ้นราวกับปรมาณูทำให้สิ่งปลูกสร้างรอบๆในระยะทางสิบเมตรพังทลายลง ส่วนมนุษย์เหล็กที่อยู่ใกล้ที่สุดคนนั้นก็ถูกผลกระทบจากการระเบิดลอยละลิ้วออกไป ร่างกายที่เป็นโลหะก็ถูกแผดเผาจนกลายเป็นสีแดงราวกับเหล็กที่ถูกเผา จากนั้นควันสีขาวก็ตลบอบอวนไปทั่วพื้นที่ เห็นได้ชัดว่า ถึงเจ้าหนุ่มคนนี้ยังไม่ตายก็ย่อมจะต้องได้รับบาดเจ็บไม่น้อยแล้วแหละ อะไรกัน เมื่อเห็นภาพนี้ มารปีศาจที่กำลังต่อสู้อยู่กับตัวลั่วก็ตื่นตกใจอย่างฉับพลัน เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าอีกฝ่ายจะมีนักลอบสังหารที่น่ากลัวเช่นนี้หลบซ่อนตัวอยู่ จึงทำให้สองพี่น้องหมัดไฟที่มีพลังในการสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกเขาถูกสังหารไปได้ในชั่วพริบตาเดียว จนถึงขั้น ทำให้มนุษย์เหล็กที่อยู่ไม่ไกลได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสขนาดนี้ด้วย เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ ในใจของมารปีศาจก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาทันใด ยังดีที่เมื่อสักครู่นี้ อีกฝ่ายเล็งเป้าไปที่สองพี่น้องหมัดไฟคู่ มิเช่นนั้น ถ้าหากเล็งเป้ามาที่เขาแล้วก็ ร่างปีศาจของเขาก็คงจะไม่สามารถต้านทานกระสุนปืนที่ฆ่าชีวิตกระบอกนั้นไปได้อย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกันนั้น เขาก็อดที่จะตะโกนออกมาไม่ได้ พี่ใหญ่ ถ้าพี่ยังไม่เอาเจ้านั่นออกมาแล้วก็พวกเราได้ตายกันทั้งหมดนี่แน่ ถึงแม้ว่าศักยภาพของมารปีศาจตนนี้จะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่เขากลับมีนิสัยที่ชอบรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าและหวาดกลัวผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ดังนั้น ในเวลานี้เมื่อได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของควางซางและพวก รวมถึงหลังจากที่รับรู้ถึงพลังสังหารที่น่ากลัวของไปหลี่หมิงอยู่ วินาทีต่อจากนั้น เขาก็รีบร่นถอยไปด้านหลัง กางปีก รวมถึงทิ้งระยะห่างออกจากกลุ่มของควางซางอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเปลี่ยนทิศทางอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันการจู่โจมของไปหลี่หมิงอยู่ทันที
พวกแก พวกแกมันสารเลว กล้าฆ่าพี่น้องของฉัน มาทำลายถิ่นฐานของฉัน วันนี้ฉันจะทำให้พวกแกตายโดยที่ไม่มีที่ฝังเลย ผู้ทำลายล้าง ฆ่าพวกเขา
เห็นได้ชัดว่า พลังการต่อสู้ที่ควางซางและพวกแสดงออกมานั้น สร้างความตื่นตกใจให้กับพี่ใหญ่หลงไม่น้อย ดังนั้น วินาทีต่อมา เขาก็ไม่กล้าที่จะปกป้องฐานทัพแห่งนี้อีกต่อไป จึงได้สั่งให้ราชาแห่งซอมบี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกองบัญชาของเขาออกมา ผู้ทำลายล้าง หลังจากนั้นเสียงตะโกนผ่านเครื่องขยายเสียงของพี่ใหญ่หลงก็ได้ดังขึ้น เสียงระเบิดอันรุนแรงก็ดังแผ่ขยายออกมาจากที่ไกลๆ จนกระทั่งทำให้พื้นดินรอบๆเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาเล็กน้อย ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่มีรูปร่างใหญ่มหึมา หรือหนักถึงขีดสุดกำลังเดินเข้ามาใกล้ยังไงอย่างนั้น ระวัง เมื่อรับรู้ได้ถึงเสียงระเบิดที่ใกล้เข้ามา รวมถึงแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ในใจของควางซางก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันใด จากนั้นเขาก็ทิ้งปืนกลที่อยู่ในมือออกไป พร้อมกับตะโกนด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าราชาแห่งซอมบี้ตนนี้เก่งกาจมากอย่างที่ฉิวลาวซื่อบอกไว้จริงๆ ปืนกลที่อยู่ในมือของเขาก็คงจะไม่สามารถทำให้เจ้านี่ได้รับบาดเจ็บได้ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขาจึงต้องเชื่อมั่นในพลังของตัวเองเท่านั้น เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ตัวลัวที่อยู่ด้านข้างก็ฉายแววตาสั่นไหวขึ้นมาทันใด ส่วนจูเกอโยหลงเองก็ถอยร่นไปทางด้านหลัง ปล่อยเจ้าไทแรนตัวนั้นไว้ชั่วคราว เตรียมไว้ ในที่สุด หลังจากผ่านไปไม่กี่วินาที เสียงระเบิดอันรุนแรงถึงขีดสุดก็ดังขึ้น สิ่งปลูกสร้างที่ถูกการระเบิดตัวเองของสองพี่น้องหมัดไฟเบื้องหน้าของฮวางซางและพวก ได้แตกออกอย่างฉับพลัน จากนั้นรูปร่างขนาดใหญ่มหึมา อีกทั้งยังมีกลิ่นอายของคาวเลือดและของเน่าเหม็น ก็ได้พุ่งออกมาจากซากปรักหักพังที่แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และตรงมาเพื่อฆ่าฮวางซางและพรรคพวกทันที พวกทันที พวกทันที